สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ไทยลีก 2 นะครับหรือเมืองไทยลีก สุพรรณบุรีไม่แพ้ครับเก็บแต้มได้1แต้มจากชัยนาทฮอร์นบิลนะครับผู้มาเยือนไป2-2นะครับเก็บได้คนละ1แต้มนะครับแบ่งกันไปทีมละ1แต้ม ก็ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับนานมาแล้วครับที่สุพรรณบุรีไม่ได้สัมผัส แต้ม เลยว่างั้นเถอะตั้งแต่เดือนไหนแอดมินไม่ทราบน่าจะ2เดือนขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าวันนี้ เป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าไทยลีก 2 หรือเมืองไทยลีกเนี่ยไม่หยุด ให้เอเชียนคัพนะครับไม่หยุดลีกนะครับก็ไปอย่างต่อเนื่องเลยนะครับไปอย่างต่อเนื่องเลย เดี๋ยวเรามาสรุปตารางคะแนนกันก่อนนะครับก่อนที่จะคิกออฟนัดที่15นะครับผม สำหรับวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ แพร่ยูไนเต็ดนี่ก็ยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่ครับมี34แต้มนะครับจากการแข่งขันทั้งหมด14นัด ชนะ11เสมอ1แพ้2นะครับนำโด่งเป็นจ่าฝูงเลย ตามด้วยมหาสารคาม SBT นะครับแข่ง14ชนะ9เสมอ1แพ้4มีอยู่28นัด มหาสารคาม SBT นะครับวันที่18ธันวาคมนะครับ ฟุตบอล FA ครับนะครับมีนัดดวลเกือกับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ สภาพรวมในแวดวงทางข่าวเนี่ยก็คือตั๋วเต็มแล้วครับ ที่จะเข้าไปชม ฟุตบอล FA ครับระหว่างมหาสารคามแล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ด วันที่18นะครับวันที่18ธันวาคมนะครับ เข้าไปรับชมกันนะครับผม อันดับที่3คืออยุธยายูไนเต็ดนะครับแข่ง14ชนะ7เสมอ4แพ้3มีอยู่25แต้มนะครับ ตามด้วยฉลามชลนะครับชลบุรี FC นะครับแข่ง14ชนะ7เสมอ3แพ้4นะครับมีอยู่24แต้ม บางกอก FC นะครับแข่ง14ชนะ7เสมอ2แพ้5มีอยู่23แต้มตามด้วยพลังการ FC นะครับอันดับที่6แข่ง14ชนะ5เสมอ7แพ้2มีอยู่22แต้มนะครับ ลำปาง FC นะครับเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องนะครับขึ้นมาอยู่อันดับที่7นะครับแข่ง14นัดชนะ6เสมอ4แพ้4มีอยู่22แต้มนะครับ ตามด้วยเกษตรศาสตร์ FC นะครับ แข่ง14ชนะ5เสมอ7แพ้2มีอยู่22แต้มนะครับโอ้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเกษตรศาสตร์ FC เนี่ยเมื่อวานนี้นะครับ พูดถึงรายได้ของสโมสร เงินเดือนของนักเตะ สามารถจ่ายได้ แล้วครับก็คือ เป็นข่าวดี ที่คุณโตโน่นะครับประธานรักษาประธานสโมสรออกมาให้แถลงการหรือว่าให้ข่าวเนี่ยครับแหม แบบแหมเป็นข่าวที่ดีมากเลยครับก็แฟนคลับไปเชียร์เยอะนะครับเกษตรศาสตร์ FC นะครับ ไปเขาเรียกว่าไปอุดหนุนเสื้อสโมสรนะครับเป็นรายได้หลักของทีมเลยครับต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ อยู่อันดับ 8 นะครับเกษตรศาสตร์ FC อันดับ 9 คือเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับแข่ง 14 ชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 3 มีอยู่ 21 แต้มนะครับ ศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับแข่ง 14 ชนะ 4 เสมอ 7 แพ้ 3 มีอยู่ 19 แต้มนะครับ ศรีสะเกษยูไนเต็ดเนี่ย มีคลิปหนึ่งเนี่ยออกมาผ่านโซเชียล มีเดียนะครับก็ แอดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแฟนคลับแฟนบอลนะครับเดินออกนอกสนามกันเต็มเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่รู้ละแอดอยู่ปทุมธานีก็เชียร์บ้านเกิดแอดนี่แหละศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ ก็ ขอให้ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ5นัดล่าสุดไม่แพ้นะครับแต่ออกเสมอซะเยอะ เสมอ4ชนะ1นะฮะหลังอันดับ10อยู่นะครับมี19แต้ม ตามด้วยอันดับที่11นะครับตราด FC นะครับแข่ง14ชนะ5เสมอ2แพ้7นะครับ17แต้ม ชัยนาทฮอร์นบิลนะครับเมื่อวานเนี่ยเดินทางไปเสมอกับสุพรรณบุรี FC มัน2-2 ก็เพิ่มมา1แต้มนะครับขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่12นะครับแข่ง15ชนะ2เสมอ9แพ้4นะครับ จันทบุรี FC นะครับแข่ง14ชนะ4เสมอ3แพ้7มีอยู่15แต้มนะครับอยู่ลำดับที่13อยู่ นครศรียูไนเต็ดนะครับ ก็ผลงานยังไม่ปังนะครับมีอยู่15แต้มแข่ง14ชนะ4เสมอ3แพ้6แพ้7นะครับ ตามด้วยอีสานพัทยายูไนเต็ดนะครับแข่ง14ชนะ3เสมอ5แพ้6นะครับมีอยู่14แต้มเท่ากับโปลิสเทโรนะครับ โปลิสเทโรเนี่ย เปลี่ยนโค้ชเลยครับจากโค้ชวังไปเป็นจตุพลพมลบานประมลบานนะครับก็ ขอให้ทำผลงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับแข่ง14ชนะ3เสมอ5แพ้6นะมีอยู่14แต้มนะครับ สมุทรปราการซิตี้นะครับมีอยู่11แต้มนะครับจากการแข่งขันทั้งหมด14นัดชนะแค่2เสมอ5แพ้7นะครับ มีอยู่11แต้มนะครับก็คงผลเอฟเฟกต์มาจากต่อเนื่อง มาจากประกาศอะไรไม่รู้ยุบทีมแต่ก็ซาซากันมาแล้วนะฮะก็ ขอให้ทำผลงานอย่างต่อเนื่องนะครับผมสุพรรณบุรีนะครับกระเตื้องมา1แต้มนะครับจากเมื่อวานนี้เสมอชัยนาทไป2-2เก็บได้มา2คะแนนนะครับจากการแข่งขันทั้งหมด15นัดเสมอ2แพ้13ขอให้ปังๆนะครับสุพรรณบุรีนะครับ มีแฟนคลับหลายๆท่านเชียร์อยู่นะครับแอดมินเคยไปเชียร์นะครับที่สนามสุพรรณบุรีนะครับ ก็ขอให้ปังๆนะครับอยู่รอดปลอดภัย ก็ ยังแอบเชียร์สุพรรณบุรีอยู่ครับผม เราไปดูโปรแกรมกันครับ โปรแกรม มีแข่งวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ครับอย่างต่อเนื่องเลยนะครับตามมาครับผม โปรแกรมการแข่งขันนะครับนัดที่ 15 ของเมืองไทยลีกนะครับหรือไทยลีก 2 นะครับก็จะมีวันนี้นะครับ4คู่วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็4คู่นะครับดังต่อไปนี้เลยครับผม อีสานพัทยายูไนเต็ดนะครับ 18 นาฬิกานะครับต้อนรับการมาเยือนของลำปาง FC นะครับทีมที่กำลังมาแรงนะครับผมชนะ3นัดติดนะครับลำปาง FC นะครับ สมุทรปราการซิตี้นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของ จ่าฝูงนะครับแพร่ยูไนเต็ดนะครับ 18 นาฬิกาเช่นกันนะครับ โปลิศเทโรนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของฉลามชลนะครับชลบุรี FC นะครับ 18 นาฬิกาเช่นกันนะครับ อยุธยายูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับตรงกับเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ ข้ามไปวันอาทิตย์นะครับนครศรียูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของมหาสารคาม SBT นะครับตรงกับเวลา 18 นาฬิกา มหาสารคามนี้เป็นรองจ่าฝูงอยู่ครับมามีสิทธิ์ขึ้นไปไทยลีกได้เลยนะครับ ถ้าหากว่ารักษาโมเมนตัมนี้ไว้ได้นะครับพลังการ FC นะครับต้อนรับการมาเยือนของบางกอก FC นะครับ 18.30 นะครับ เกษตรศาสตร์ FC นะครับต้อนรับการมาเยือนของตราด FC นะครับวันอาทิตย์นะครับ 18.30 เช่นกันนะครับ ศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับปิดท้าย ของนัดสุดสัปดาห์นี้ต้อนรับการมาเยือนของจันทบุรี FC นะครับ 19.00 ไปเชียร์นะครับศรีสะเกษยูไนเต็ด FC ไปเชียร์กันนะครับผมก็ เพื่อฟุตบอลบ้านเรานะครับลำดวนเพลิงนะครับ ก็แอบลุ้นขึ้นไทยลีกอยู่นะครับ ก็ปี 2011 นะฮะปี 2011 2012 นะครับ เต็มสนามนะครับเต็มสนามนะมาเยือนเมืองทองที่เต็มสนามต้องเปิดเมืองทองในต้องเปิดชั้น 2 นะครับเพื่อให้แฟนคลับของณขณะนั้นศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษยูไนเต็ด เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นทีม 1 ใน 4 ของท่านผู้ชม ที่เยอะที่สุดนะครับ ดังนั้น ก็ไปเชียร์ครับไปเชียร์ครับไปเชียร์นะครับลำดวนเพลิงนะครับก็ บ้านเกิดแอดเองนะครับ ลำดวนเพลิง ก็ขอให้ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แห่งความสุขนะครับวันพรุ่งนี้นะครับฟุตบอลอาเซียนครับ ไทยจะพบกับติมอร์เลสเต ที่เวียดนามนะครับสนามเป็นกลางนะครับก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับผมเชียร์อยู่แล้วแหละFC ทุกท่านเชียร์อยู่แล้วแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ